บ่ได้ฝันเนาะเลขบ่ได้มันบ่ได้ฝันก็อุกน้ำยนต์แล้วบ่ได้ฝัน
อืม เลขบ่ฝัน
เลขบ่ได้ฝัน
เลขบ่ฝันแต่ว่าถือติ
มันออกอยู่รถหันรถ
ที่ถือ
อืม
มันบ่ได้
บ่ต้องฝันดอกว่าเพื่อนผู้ที่มีบารมีที่ถูกเลขถูกเบอร์นั่น
โอ้ย
หาซ่องตัวปู
เดาไปจั่งใดก็ถูกเดะเดี๋ยวนี้อาจารย์
โอ้ ยมันแม่นอยู่
เออ
มันบ่แม่นโยมสิไปหาตัวหน้าตัวหลังเนาะ
เออ
ตัวมันบ่เป็นแต่ตัวดิตัว
เออเลขน่ะติ
เออมันหาว่าตัวมันคือตัวนั่นแหล้ว
เอาเตรียมกันก่อนว่าสิแนวใด
บ่เตรียมแล้วก็ถามโลดแหล้ว
ถามว่าสิเว้าหยังแล้วเนาะฝันก็บ่ได้ฝัน
โตก็ถามโลดแล้วล่ะเฮ้ย
ปูหยังเนี่ยว่าแบบ
อืม
ปู
ผู้ผู้อ๋อง
ปู
อืม
ปูอ๋อง
นั่งก็นั่งซื่อๆนี่แหละบ่ได้ฝันมันก็โอ้ยเว้านำยากอยู่ดอกเขา
เออ
อุกนำเลยดอกให้มึงเจ้าไปพุ่นมึงมึงเจ้าจะมันจากวัดเรามาหั่น ยังบ่ถูกอยู่ก็งึดเท่าละเว้ย
คือว่าตองว่าฝันซั่นน่ะเห็นเห็นตัวใดก็อาจารย์ว่าเห็นศูนย์อยู่เทิงฟ้าเป็นจั่งใดลักษณะ
ก็ฝันว่าแต่หมู่เขาเขียนเลขกันกันนั่นบวกเลขให้เขาบวกเลขมาให้ซื้อฝันน่ะฝันแต่มันบักสมหมู่เดียวกันมันเขียนให้มันเขียนเลขมาเขียนอะไรเลขอะไรมาจั่งซี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรละมาจั่งซี้แต่ก็จำได้น่ะก็จำได้แต่ศูนย์เจ็ดเก้าห้าเท่านั้น
ศูนย์เจ็ดเก้าห้า
เออ
โอ้ยซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้ว
หาอยู่ทั้งล่าง <laughs> เขาอันเขาจำได้ตอนนั้น
<laughs>
<laughs> มันเขียนจั่งซั้น
เออ
บ่ไผจะไปรู้หั่น
เอาซ้ำนั่นแหล้วศูนย์เจ็ดเก้าห้ามันถูกเลยดิหั่นน่ะ
บ่รู้แล้วว่างั้นกูก็บ่รู้
ย่างลงไปเบิ่งโน่นน่ะศูนย์เจ็ดเก้าห้าแม่นเบิดนี่นั่นน่ะ
ข้อยบ่รู้
อยู่หั่น
มีแต่ว่าหาอยู่ล่างเก้าอยู่ติดกับห้าเจ็ดอยู่เทิงศูนย์อยู่สูงกว่าหมู่เท่านั้นเรียงกันไปจั่งซี้
โอ้โอ้เลี่ยงเลี่ยงจังซี่
เรียงกันไปจั่งซี้เท่านั้นฝันน่ะ
เขียนเขียนลักษณะเลี่ยงลงมานำเนี่ย
อืม
เห็นเห็นตัวเทิงคือศูนย์บ่ปู่
อืม
ศูนย์อ่ะ
อืม
ที่จังว่านี่หรือบ่
ศูนย์อยู่เทิงหมู่
อืมเลี่ยงลงมาศูนย์ก่อน
เท่านั้นล่ะฝันน่ะ
เออ
อืม
ศูนย์แล้วก็เจ็ดต่ำลงมาแล้วก็เก้าอืมแล้วก็ห้า
เท่านั้นล่ะฝันเดียวเห็นเท่านั้นก็คือฝันเท่านั้นล่ะจำได้เท่านั้นมันบ่นั่นที่หลี
อืม อืมงวดก่อนคือว่าถูกแซวซาอยู่เป็นจั่งใดซั่นคือถูก
เอามัน อยู่รถพู้นยามมื้อเช้าก็จะไปบิณฑบาตไฟรถมันออกมันก็ออกทะเบียนรถโลด
ไฟรถ โอ้ออกทะเบียนออกตรงๆเลยบ่เดี๋ยวนี้หรือจั่งใด
ออกห้าแปดล้นเนี่ยศูนย์หกห้าแปดนั่นรถทะเบียนมัน
โอ้ เอากำๆโลดล่ะติ
แล้วก็ตัวกอดความมันก็ไปออกอีแวนน่ะมันก็ออกถึกโตดมันออกเจ็ดหนึ่งหกเก้ามันบ่มันก็ออกกันเจ็ดหกหนึ่งมันบ่มันก็ถึกโตด
อืม อืม นั่น
ถือสามตัว
กดความกับครูบานนท์ฝันเห็นว่าอีเวนมันก็ออกอีเวน
โอ
อีเว้นก็ออกอีเวนกับทะเบียนเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดสองสามมันออกสามเจ็ดสองเท่านั้น
แน่
ก็สามงวดมันก็ออกแต่อยู่รถก็ก็ก็งวดนี้มันสิออกรถคันใดแต่นี่
ว้ารถ
<laughs>
รถวัดนี่คือดีแท้ฮะ
มันดีแล้วเที่ยวแต่ซ่อมแต่มันอยู่หั่น
เนาะ ว้า
ออกแกงความนี่
<laughs> รถ รถฟรีเนาะ รถฟรีแต่รถฟรี
มันมันมีแนวมาเฮ็ดให้เรารู้จักว่า
ยามมื้อเช้ามันก็ มันก็เปิดไฟเลี้ยวรถมื้อเลขสิออกยามมื้อเช้า
เปิดเอาเองเนี่ย
ก็เปิดเอาเองตัวพอจะไปเปิดนั่นแล้วค่อยทำวัดเอาขึ้นมาลงไปมันก็เห็นรถ มื้อนั้นมื้อนี้คันที่ตู้นั่นก็เปิดไฟในรถ
โอ้สร้างเป็นแท้
เปิดไฟอันไฟเทิงๆนะเฮานะ
ภูมิเพิ่นอยากให้ปานนี้ตั่วเว้าแล้วก็ได้เนาะ
ก็เลยเอามาตีนยันใส่ให้ว่านั่นมันก็งวดก่อนนะว่าครูบานนท์ฝันอยู่มันก็เข้าสามตัวเข้าสามตัวสองเที่ยมันเป็นถึกโต๊ดซื่อๆแต่งวดก่อนก็ถึกโต๊ด
เออ โอ้ ครับ
ก็ซื้อกลับไปก็มันก็ถือขึ้น
ครับ
ซื้อหกประตูว่าไผสิไปฮู้เนาะ อันเลยพวกนี้มันบ่คือเพิ่นนี่ของเพิ่นเก่งเอาแล้วเนาะ
ครับผม
มันเก่งเอาแล้วของเพิ่น
เอาแล้วบัดนี้ งวดนี้อาจารย์มักตัวใดเป็นพิเศษบ่เว้าเพิ่นเลขมักเด้บ่แม่นเลขที่ไปซื้อเดะหมายถึงว่าเลขมักครับเลข
มักเก้า ไปมักเก้าไป
มักเก้าตัวเดียว
อืม
นั่นเป็น
ก็มักเก้ากับมักหกเท่านั้น
เป็นหยังคือได้มักเก้ามักหกที่ไปที่มาเป็นใดอาจารย์
เพราะว่าข้อยฝันว่างวดก่อนแต่ก่อนข้อยฝันงวดก่อนฝันว่าปู่โสดเพิ่นมาวัด เพิ่นสักไม้กระเท้ามามาลูบเหมือนเพิ่นนั่น
ครับผม
เพิ่นก็สักไม้กระเท้ามาวันนี้ก็เลยว่าเอ้า ก็คิดว่ามันสิเป็น เก้ามันเลยว่าผู้ตู้เป็นเก้าก็คือว่าปานนี้ก็ฝันฝันมามันเลขมันออกก็เก้าศูนย์
อืม
เพิ่นตายนั่นเด้
ครับ
บางวันนี้ฝันว่าเพิ่นไปในบ้านบ่เพิ่นบ่อยู่วัดฝันว่าไปเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดงานหยังบ่ในบ้าน
ครับ
เห็นแต่เพิ่นฮ้องขึ้น ว่ามีโยมมาเฮ็ดหยังคือพวกหมอธรรมหมอหยังล่ะ
ครับ
เขาสิมาเฮ็ดหยังบ่บ่รู้นำเพิ่น ข้อยก็เลยบ่เพิ่นไปเฮ็ดงานของเพิ่นข้อยเลยบ่ไปอยู่ท่าเบิ่งเพิ่น
ครับ
ปู่เท่านั้นล่ะ ว่าฝัน โดนๆเห็นฝันนี้มันจึงหนอปู่น่ะ
ครับปู่โสดเนาะ
ผู้สวด อืมก็คิดว่าคันปู่มาจังซี่มันสิเป็นเก้าคิดว่า จักสิเก้าหยังแหล้ว
แต่แต่เก่าคันฝันเกี่ยวเพิ่นนี่มันมีเลขเก้ามาโลดบ่อาจารย์
เอาไปในบ้าน
ผู้เฒ่าเด้
เนาะ
ผู้เฒ่าต้องเป็นเก้า
อืม
ที่ว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าโลด
บ่ซุงวดที่เคยฝันเห็นเพิ่นนี่
นี่เป็นเก้า
เก้ามาบ่
เก้ามา
เก้าติดมาเลยล่ะติ
อืมเพราะว่านี่มันสิเข้าบ่งวด
แน่ งวดนี้ก็สิบ่มาคือเก่าหั่นบ่เก้า
จักแล้ว มันหลายจักสำนักก็มีเก้า
อืมนั่นเห็นบ่
สำนักมันมีเก้าเด้เทื่อโอ้ยเฮาบ่เลขเฮาบ่ได้เก่งคือเขาเนาะ
ได้ได้เขียนไว้ไว้บ่เลขอาจารย์ว่าอาจารย์มักเก้าอิหยังครับอิหยังก็อาจารย์หนึ่ง
เพิ่นว่าคิดว่ามักเก้ากับหกข้อย
เก้ากับหกมันสิมานำกันบ่บัดนี้
ว้ายไปสิไปฮู้
<laughs> บ่เว้าเพิ่นว่าสิมาจับคู่ใส่กันบ่นะ
จักแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสิเอามาเป็นหลักซื่อๆครับ
อืมเฮาก็บ่ฮู้นำเนาะหาเว้า
ผู้ว่านั่นว่า ฝันเห็นผู้โสดเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นมันเป็นหมู่ที่แปด
อืม โอ้นั่น
เราเลยตีเป็นเก้าแปดผู้นะ เรื่องของเรื่อง
ว่ามันเพื่อปู่เข้าไปในบ้านบ้านเตาไหพุ่นบ้านตังกวงพุ่น
บ้านสังกวงเป็นหมู่แปด
โอ้บ้านสังกวงเนี่ย
แม่น
อืมบ่ได้บ่ได้บ่
หมู่แปดบ่บ้านสังกวง
หมู่แปด
บ่ได้มาวัดติคือเข้าไปเพิ่นไปอ้ยู่ในในบ้านพุ่
โอ
เพิ่นไปอยู่ในบ้าน
นโลดเฮาบ่ฮู้
ครับ
ฝันเท่านั้นล่ะอันฝัน อืมเดี๋ยวตกไปตรงมันเด้อหมู่หั่น
โอ้ เอาเอาลองลองไอ้จับดูเพราะว่าบ้านเป็นหมู่แปด
อืม
บ้านหมู่บ้านนี่หมู่นี่หมู่แปด
แม่น
เออ
เราเลยตีเป็นเก้าแปด
เป็นเลขตีเป็นเก้าแปด นะบ่เมาบ้านเลขที่ไหนเพิ่นเข้าไปในบ้านเพิ่นบ่ได้ไปบ้านเลขที่ใดเพิ่นบ่ได้ไปเฮียนใด
หมู่บ้านน่ะนะหมู่บ้าน
อืม
อะนะเพิ่นเข้าไปในหมู่บ้านย่างเข้าไปคือจังไปบิณฑบาตนี่ไปในหมู่บ้านจังซี้นะ
ในหมู่บ้าน ผู้เป็นเก้าหมู่บ้านหมู่ว่าหมู่ที่แปด
หมู่ที่แปดบ้านสร้างกวาง
นั่นล่ะ
นั่นเห็นบ่
ไปจักหม่องละมื้อคุมื้อนี้
หกขมานี่ดิปู่หกขมานี่
ว่าได้จักเกินได้จักเจ้าแล้ว
กำลังสิเต็มแล้วอันสมุดเล่มหนึ่ง
มันเข้าสู่หมู่เข้าสู่อันนั้นบ่ล่ะ
เข้าสู่วัดบ่บ่
ก็ว่าเข้าสู่เจ้าบ่ซั่นนี่
มันก็มีเจ้าเข้าเจ้าบ่
เออ
เนาะ
เออ
อ่าลางเที่ยก็เข้าลางเที่ยก็บ่เข้าก็ปนเปกันไป
โอ้ยผู้นั้นเอาเต็มเลย
อืม เป็นแนวทางทั้งนั้นแน่ทั้งนี้แน่นะ
อืม
เห็นชัด
อืมตัวไปตัวมันละหมู่หั่น
ครับผมนี่ ปู่อ๋องฝันแม่น
โอ้ยอย่าไปเขียนปานนั้นเด้อ เกินบ่เข้างานสิเข้าเด้เพราะว่าต้องไปเขียนแล้ว
เป็นแนวทางดอกปู
เออ เป็นแนวทางเฮาก็บ่ได้ว่าฟันธงว่าสิเข้า
อืม เพราะว่าแนว
เออมาถามฝันก็ว่า ว่าปู่เคยฝันได้ฝันแม่นก็ถามฝันกันไปซั่นละ
อ้าวฝันก็คือฝัน
ถ้าเที่ยพอได้เป็นแนวทาง
มันบ่ได้ข้อยเก่งบ่เป็นนำคือเพิ่นดอก
อืม ครับบ่ได้เก่งจักเที่ยเลข
บ่เก่ง
มีแต่ฝันฝันแล้วก็เอาจั่งซั้นล่ะติ
มีแต่เก่งมีแต่เบิ่ง
เออ
เบิ่งนำหมู่เท่านั้นน่ะ
เออ
ถือจักงวดแล้วปู
หือ
ติดกันจักงวดแล้ว
ตะ
ติดกันมาจักงวดละ
ตะเลขน่ะตะเลขมันเข้าสามงวดอยู่เพราะว่าปัญหามัน ข้อยบ่ได้ฝันมีแต่เพิ่นให้เอาโลด
เพิ่นให้อยู่รถ
โอ้ให้น้ำรถน้ำลาให้น้ำนั่นไป
เออ หาน้ำรถไปรถบ่ได้ฝัน
นั่น
บ่แม่นเลขฝันคือเลขเพิ่นให้จังซี่นะ
เห็นบ่
ภูมิเพิ่นให้
อืมภูมิเพิ่นให้คันเพิ่นสิให้บ่ยากนี่ปับแป๊บปับแป๊บ
มีงวดนี้ล่ะฝันติ
งวดพี่ฝัน ฝันเห็นตะปูไปในบ้านก็ฝันว่าหมู่เขียนเลขให้เท่านั้นล่ะ
สามงวด อืมคันมันงวดนี้เข้าอีกก็เป็นงวดที่สี่ตัวซั่นเนาะ
บ่บ่รู้แล้ว
ก็ก็ลองเบิ่งเฮาก็เอาเป็นแนวทางจังซี่เนาะ
อันนี้เราบ่รู้นะ
อืมนี่เด้
อืม
ว่าเพิ่นว่า ตีตีพระตีปู่โสดนี่ตีเป็นเก้า
อีเป็นเก้า
เออหมู่นี่คือหมู่แปดที่ปู่เพิ่นเข้าไปนี่หมู่แปด
หมู่แปด
เป็นที่มาของเก้าแปดมันต่อไป
อืม
ในส่วนนิมิตนี่ เออปู่นิมิตเห็นมีคนมาเขียนให้เบิ่งเนี่ย
มีหมู่หมู่เดียวกันหมู่เป็นโยมดิ
เออมีหมู่ โอ้หมู่เป็นโยม
อืม
มาเขียนให้เบิ่ง
อืม
มีเลขสี่ตัวที่เขียนจากบนมาล่างก็คือ
อืม เขียนเขียนจากล่างขึ้นไปบน
เขียนเขียนจากล่างขึ้นไปบนบ่
เขียนจากหาขึ้นมาขึ้นมาหาเลขศูนย์
โอ้เขียนจากห้าตัวล่างสุดก็คือห้า
เออ
ตัวล่างไอ้ตัวล่างขึ้นไปก็เป็นเก้า
เออ
แล้วก็มาเจ็ดแล้วก็มาศูนย์ถูกต้องบ่
เออเออนั่นล่ะ
แต่ว่าผู้ใดที่มาจับใส่กันเป็นจังไดก็ว่ากันไป
ว่าเรื่องของเธอละหมู่หันบ่รู้กันบ่รู้หมู่หันบ่รู้
เออ เลขสี่ตัวนี่สิไปจับโยงใส่กันจังไดก็บ่ได้แต่ว่า
ออกมาสามตัวใครอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นเก้านี่มันมาตรงกันครับฝันเกี่ยวกับปู่เข้าบ้านแล้วนี่
อืม
เนาะ
แม่นอยู่
นั่นเห็นบ่
อืม
นี่ละอยู่ในนี่ละนี่อยู่ในศูนย์เจ็ดเก้าห้านี่ละไป
อืมตัวไปตัวมัน
อืมเพิ่นสิบ่ให้อีกอยู่ว่างวดนี้ก็ได้เนาะ
บ่รู้
สามงวดก็ยังถือมาแล้วงวดที่นี่เป็นงวดที่สี่บ่กะเทียได้เฮ็ดได้สร้างกำลังสร้างกันหยังก่อครับอาจารย์
แนว ทางฐานปูนนะ
สร้างฐานปู่โสดนี่บ่
อืมฐานปูโสด
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาลงจากนี้ไปก็ไปถ่ายเด้อปู่โสดพูนนั่งอยู่
ฐานปูน
สร้างสร้างฐานเนาะ
สร้างเบิดโอ้มันสร้างหมดหลายมันเฮ็ดใหญ่โพด
ครับ
หมด เจ็ดแปด ล้านเนาะส่ำนั้น
อืม
อืม
เอ้า
หมด
คาเทียเป็นจังบุญคาเทีย เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ชัยคาเทียเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนำเฮาบ่แม่นหยังดอกก็สิมาถามอาจารย์
ก็แล้วแต่ แต่เพิ่นแหล้วเนาะเฮาบ่รู้เนาะ
ครับ
โอ้คันรู้บ่บอกผู้ใดเดะนี่
<laughs>
ถามว่าอยู่ไสออกกันรางวัลที่หนึ่งขี่รถไปหาเอาโลด
เออ เออ
จักแหล้วแต่มันมาก็บ่แน่
เอาก็ถือว่า
มันก็แนวมันแนวเราบ่รู้เนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
อืมคันนี้คือฝันน่ะอืม
อืม
ผู้ฝันอยู่วัดพี่เนาะผู้ออกอยู่กรุงเทพพู้นนะ
<laughs>
แต่ว่าเลขภูมินี่มันฝันมันก็โดนยากเลขภูมิก็เอายากเป็นหยังติเพราะมันล็อก
ครับ เออ
<laughs> ว่าหยุดล็อกอย่างเดียว
ครับผม
อืมเป็นแต่หลายนี่เขาก็ล็อกหนี
ครับ
เป็นมึงเขาอ่านในบ้านโลดนะเขารู้กว่าเราเนาะ
ครับผม
ตัวนี้อั้นอั้นไว้อั้นไว้มันว่าอั้นมันหันบ่ออก ไปอั้นหลายมันเอาบ่ออก
ครับ
มันออกสองงวดแล้วบ่หันบ่ออก
ครับ
งวดนี้มันก็บ่แน่เดะเนาะมันเทื่อมันออก
ครับ
อันนี้เราบ่รู้นำ
เอางามอยู่เด้เลขศูนย์เจ็ดเก้าห้านี่งามเด้เลข
โอ้ย
เลขสี่ตัวนี่งามเด้
สับขาหั่นแหล้ว
ซับแล้ว
สับขาลองเบิ่งแหล้ว
ซับไปซับมานี่เนาะ
เออสับไปสับมาเอาแหล้วเทื่อมันเอาบ่แน่บ่นอนนี้
อืม บ่ออกศูนย์
คันให้สามตัวเป็นตาอุ่นใจอยู่นี่นี่ให้สี่ตัวนี่มันเป็นตาเล่นยากมันได้สับหลายเนี่ย
นี่สิเอาสองตัวนี้มาเติมซะนี่มาเติมใส่ทั้งหน้าครบหกพอดีนี่ลอตเตอรี่รถนี่นี่
ไป หกหกกับแปดบ่
นี่ ครับนี่เด้นี่หกกับแปดมาใส่นี่พอดีที่ครบเลยดินั่น
สับเอาบ่วัน ก็บ่แน่เลย
<laughs> นั่นตัว
อืมหกกับแปดก็มาใส่กัน สับก็เป็นเป็นหกตัวพอดี
ครับ
ถึงรางวัลที่หนึ่งพอดีบ่
เออนั่นตัว
โอ้คือสิแม่นโพดดอก บ่มีวัดอยู่ล่ะมันเป็นแม่นปาน